สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามาค่ะมื้อนี้นี่อิหล่าตำอ่ะบักหุ่งเฮิมเด้อค่ะตำมันซั่วจ้าอยากกินตำซั่วใส่อีกะปูนาแม่จ้ะฝนตกอีกะปูนาไต่หน้าเราไปเก็บมาให้ <laughs> อ่อนซ้อนบ่ค่ะแซ่บอีกะปูนาบ้านเฮาเอามาขั่วไหมค่ะอืมอืมแซ่บตำใส่น้ำปูพร้อมจ้ะให้มันหอมอืมอืมมันมันอืมอยู่บ้านมีบุญกฐินจ้ะแซ่บถือปากคักเพื่อทำยังไงอืมอืมก็เยอะแซ่บค่ะซั่วใส่เส้นกลางพี่น้องไข่ปูอืมมันของแซ่บบ้านเฮาเนาะเขาพากันเฮ็ดกินนั่นอีกระปูไตเนาะโอ้กินนำบ่ได้ดอกสรุปแล้วกินได้อยู่ <laughs> อย่ามันหนีบปาก เนี่ยอีกระปูนี่ไต่ ตามคันแท่หน้าตัวนี้ หน้าเพิ่นเห็น เก็บมาเฮ็ดให้หลาน หน้าเลยเก็บมาให้กันหน้ากันเลย อยากให้หลานได้กินพี่น้อง แบบ แบบ ข้าวปุ้นอ่ะ นี่มีอีกเป็นเอฟด้วยนี่ เหนียวเหนียว ดีดน้ำดีคัก เส้นกลางนี่พี่น้องมันนี่กินเส้นกลาง โปรโมชั่น เบิ่ง นี่ขนมจีนแป้งสดนะคะ ไม่ใส่สารกันบูดนะคะพี่น้องจ๋าตากด้วยแดดธรรมชาติมีทั้งเส้นกลางแล้วก็เส้นใหญ่นะคะพี่น้องจ๋าโปรโมชั่นซื้อสามแถมหนึ่งส่งฟรีโอนหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะพี่น้องแล้วก็ส้มตำนี่นะคะใช้น้ำปลาร้าอิหล่าพากินนะคะสูตรแซ่บนัวเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ น้ำปูน้ำปูนี่ขนาดเจ็ดสิบกรัมปุกละยี่สิบห้าบาทนะคะแล้วก็ซื้อสามแถมหนึ่งนะคะอ่าน้ำปลาร้าสองร้อยหกสิบเก้าบาทส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินนะจ๊ะขายดิบขายดีพี่น้องจ๊ะ การันตีความแซ่บความนัวลูกค้าติดอกติดใจกลับมาซื้อซ้ำนะคะพี่น้อง นี่อ่ะกินน้ำกัน อืม แซ่บ อืม ไม่ทานยัง
หาเทอร์โบ
ไม่บอกที่นี่มีอะไรที่นี่
โอ้ยจังเขากัด
มาดูมาตัวเล็กกันกัน
นึกว่าหมาลูก ไม่หมาอีแดงข้างนอกไม่เกี่ยวกับผม พ่อแม่นดอกแสดงบักซี่โหนกัดอีแดง
อืม แซ่บพี่น้อง อีกระปูนี่ละตำ ให้มันเข้าไปกับอันนี้แหละค่ะ อืม มันมัน อืม แซ่บ อืม แซ่บ สมอยากอยู่ค่ะ แต่กินของทะเลคักๆโดยเฉพาะกุ้งพี่น้อง แต่อีแม่ท่านให้กิน แม่ว่ากิ้ง มันสิพิษแม่ลูกอ่อนอยู่ของทะเล เพิ่นว่าจัก สามเดือนขึ้น สี่เดือนไปก่อน อืม อืม มันหยังอ่ะ อืม อ๋อ อืมมันแท้ แซ่บ นี่ อืม ตำบักหุ่งกินผู้เดียวก็แซ่บแล้ว กินหลายคนยังแซ่บค่ะ อืม อืม ครับ อืม น้ำปลาแดกไหมพี่น้อง ขอเป็นได้เส้นตำบักหุ่งเส้นบักอ่ำเส้นบักหุ่งกับเส้นข้าวปุ้นแห้งแห้งแซ่บ ตำเส้นน้ำปูแห้งแซ่บ อืม แซ่บ อืม กินกันเด้อพี่น้องเอ้ย อืม อืม แซ่บแห้ง
มันมีใส่ใหญ่อยู่
อืม ค่ะพี่น้อง แนะนำเลยค่ะ กินยำเด็กกับแซ่บ อยากแซ่บอยากนัวนะคะ จัดน้ำปลาร้าอิหล่าพากินไปเลยค่ะพี่น้องจ๋าตำไส้น้ำปูว่ามันแซ่บมันเข้ากันมันหอมนัวขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็ขนมจีนนะคะ แป้งสดด้วยค่ะพี่น้องจ๋าโปรโมชั่นมากมายหลากหลายนะคะผู้ใดสนใจก็ทักแชทมาหรือเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินไปแล้วสวัสดีจ้า